สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะกระทรวงศึกษาธิการไทยฟินแลนด์ลงนามความร่วมมือพัฒนา3สาขาหลักเพื่อส่งเสริมอาชีวศึกษาตลอดชีวิตพัฒนาการศึกษาเชิงเข้มข้นรับมือสังคมสูงวัยค่ะ นายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายอันเดอร์อัลเลเคิร์ตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสาธารณรัฐฟินแลนด์ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาของไทยกับ Omnia Education Partnership Limited และ Tavastia Education Limited ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายด้านการศึกษาชั้นนำของฟินแลนด์ โดยนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการของไทยในการลงนามบันทึกความเข้าใจครั้งนี้เพื่อพัฒนา3สาขาหลักได้แก่ 1. เทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ Automation 2. เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและอุตสาหกรรมบริการ Hospitality เพื่อพัฒนาหลักสูตรอาชีวศึกษาทักษะวิชาชีพและ 3. ความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและภาคอุตสาหกรรม จากการหารือข้อราชการทั้งสองประเทศได้แสดงความเห็นร่วมกันฟินแลนด์ได้ให้ความสำคัญถึงการอาชีวศึกษาและการศึกษาตลอดชีวิตซึ่งแนวคิดหลักของการศึกษาตลอดชีวิตของฟินแลนด์คือการปรับหลักสูตรให้เข้ากับโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและเน้นให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวได้ตลอดเวลาโดยไม่จำกัดอยู่แต่ในห้องเรียน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสาธารณรัฐฟินแลนด์ได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงในอดีตที่การศึกษามุ่งเน้นการทำคะแนนและอันดับแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนมาเน้นความสุขและอิสระในการเรียนเป้าหมายคือการให้ผู้เรียนที่เรียนจบแล้วสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพโดยไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร ซึ่งฟินแลนด์ยินดีที่จะร่วมมือกับประเทศไทยเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุขและลดความกดดันเรื่องของการแข่งขัน ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการไทยได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษาเชิงเข้มข้นตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงผู้สูงอายุเพื่อสร้างพื้นฐานการเรียนรู้ที่ยั่งยืนหรือที่เรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิต ประเทศฟินแลนด์ได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่มีความสุขและมีระบบการศึกษาการคมนาคมมีระบบไอทีและเทคโนโลยีที่ทันสมัยซึ่งจะช่วยรองรับการพัฒนาประชากรไปพร้อมกับการพัฒนาการศึกษาเพื่อรับมือสังคมสูงวัยได้ ทางด้านปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีในการแลกเปลี่ยนความรู้พัฒนาการศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและเสริมความร่วมมือระหว่างไทยฟินแลนด์ซึ่งฟินแลนด์ได้แนะนำให้จัดการศึกษาเชิงเข้มข้นตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงผู้สูงวัยโดยการขับเคลื่อนด้านการศึกษาของไทยได้มุ่งเน้นหลักสูตรเทคโนโลยีที่อาชีวะเปิดสอนได้แก่โทรคมนาคมการท่องเที่ยวไอที และเทคโนโลยี และความร่วมมือในครั้งนี้มุ่งเน้นการบูรณาการหลักสูตร มีการแลกเปลี่ยนเด็กและครู และนำแนวทางการเรียนรู้ที่ทันสมัย มาปรับใช้ในบริบทของไทย เป้าหมายก็คือการสร้างระบบการศึกษาที่ทันสมัย สนับสนุนทักษะอาชีวะ และเตรียมบุคลากรคุณภาพสำหรับอนาคต
วันนี้เป็นการลงนามความร่วมมือภายใต้ร่มที่เราเคยมีความร่วมมือกับฟินแลนด์มาแล้ว แต่ว่าเป็นจะเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้าน ที่หลักสูตรที่อาชีวะเปิดสอนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีโทรคมนาคมการท่องเที่ยวอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งดำเนินการแต่ว่าจริงๆแล้วท่านรัฐมนตรีฟินแลนด์เองท่านก็ให้แนวคิดว่าในเรื่องของการจัดการศึกษาของเราเนี่ยมันต้องจัดการศึกษา ทั้งระบบก็คือตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงตลอดชีพนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทั้งสองประเทศก็อยู่ภายใต้ แรงกดดันเรื่องของประชาคมผู้สูงอายุนะครับ ตอนนี้เราก็เลยต้องมาพัฒนาประชากรของเราเนี่ยให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทนเรื่องของประชากรซึ่งเกิดน้อยลงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการลงนามความร่วมมือ โดยที่หน่วยงานที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนความร่วมมือนี้ก็คือในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ซึ่งมีหลักสูตรที่เราจะต้องไปบูรณาการเรื่องของหลักสูตร แล้วก็ มี เรื่องของการแลกเปลี่ยนครูแล้วก็แลกเปลี่ยนเด็กในเรื่องของการจัดการศึกษาร่วมกัน
ทางด้านนายอันเดอร์ อัลเลเคิร์ตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการฟินแลนด์ได้กล่าวว่าเรามีความร่วมมือที่ดีต่อกันมาเป็นเวลา 2-3 ปีแล้ว หลังจากที่ได้ลงนามความร่วมมือระหว่างกันในปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งความร่วมมือที่เกิดขึ้นฝ่ายไทยได้เสนอ 8 โครงการ และได้เริ่มดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมบ้างแล้ว ซึ่งมีครูอาจารย์จากประเทศไทยได้ไปเยือนที่ฟินแลนด์ในโครงการโอดอสถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและมีนักเรียนไทยไปเข้าร่วมแคมป์ที่ฟินแลนด์กว่า 100 คน ประมาณ 6 สัปดาห์ และครึ่งหนึ่งจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัย การลงนามบันทึก MOU ในครั้งนี้เป็นการลงนามระหว่างหน่วยงานของฟินแลนด์กับหน่วยงานอาชีวะของไทย ซึ่งฟินแลนด์นะคะได้ให้ความสำคัญกับการอาชีวศึกษามาก รวมทั้งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะสังคมของเราตอนนี้อยู่ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราจำเป็นต้องตามให้ทัน ต้องเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเราเติบโตในสายงานเรามากเท่าไหร่ เรายิ่งจำเป็นต้องเรียนรู้และพัฒนาตนเองมากยิ่งขึ้น และเป็นคติของคนฟินแลนด์และการศึกษาของฟินแลนด์มานานแล้ว เรามีความยินดีที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับประเทศไทย